ในบทคือต้องถอดกางเกงในตัวเองแล้วหยิบมาแล้วโยน
ใช่แล้วโยนให้คุณฉันทวิทย์แล้วโยนให้คุณฉันทวิทย์
อ่าฮะ
ฟึบเรารู้สึกว่า แม่เราว่าไงดีถ้าเห็นเราถอดกางเกงแล้วโยน
เออไม่ใช่กางเกงธรรมดาด้วยกางเกงใน
กางเกงในก็ไปเคาะประตู
เออ
แม่
บอกแม่ก่อน เอาน่ารักอันนี้ถือว่าน่ารักน่ารักใช่
หนูเนี่ย ใช่บอกแม่ก่อนเพื่อให้เรารู้สึกว่าคนที่เราแคร์มากๆคือเขาเราก็เลยไปบอกว่าแม่หนูกำลังจะเล่นเรื่องนี้นะ
ใช่ อ่า
แม่ก็ถามเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออมีซีนถอดกางเกงในนะแล้วก็บาร์
เออ
แม่ก็โอเค <laughs> เขาก็โอเคไง
เห็นไหมล่ะ คุณแม่ support น่ารักสุดๆนะครับก็เลยตัดสินใจได้มาเล่นเรื่องนี้นะครับ
เขาก็โอเค ใช่ ใช่ ถูกต้อง
บอกแค่นั้นเหรอจริงๆ
ก็มันก็เล่าภาพรวมด้วยเราก็เล่าภาพรวมให้เขารู้ด้วย
ภาพรวมด้วย
เรากลัว
อืม
ว่าแบบ คนจะมองเราไม่ดีหรือเปล่า
อ่าเข้าใจ
กลัวว่าคนจะติดภาพแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอคุยกับตัวเองได้ว่าอ๋อถ้าไม่อยากเล่นเพียงเพราะว่า
อืม
คนจะมองเราแบบนี้ในขณะที่บทดีขนาดเนี้ยคิดว่าอยากเล่นมากกว่าแล้วพอคุยกับตัวเองจบ